ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมชาย by เค ที Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับ มาดูเทคนิคนะครับ มาดูงาน cut หรืองานตัดในแนวของผมชายในสไตล์ เค ที โอ กันบ้าง ว่าอ๊อดสมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy เราตัดอย่างไรนะครับพอยแรกนะครับอ๊อดมีการใช้หวีบางนะครับ เก็บโซนของซิกด้านข้าง เพื่อสร้างกรอบลายชายแนวในลักษณะของทรงนะครับ เสร็จแล้วขยับไปในโซนของซีกด้านหลัง เพื่อลักษณะของการสร้างหรือลักษณะของแนวของศีรษะหรือหัวทุยนะครับ เป็นการนำพานะครับที่อ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ Academy นะครับเอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดในแนวของผมชายในแนวฟรีสไตล์นะครับ มาเล่าสู่กันฟังพอยลายแนวจากจุดต่างๆ ความหมายก็คือ หนึ่ง เริ่มจากจร สอง ก็ขอบ นะครับด้านหลังหู สาม ก็คือด้านท้ายทอย สี่ ขอบลายชายแนวลักษณะของตีนผมหรือลักษณะของรากผม ห้า ก็คือการตั้งฉากหรือวางลักษณะกรอบหรือในแนวของกึ่งของ straight เพื่อวางกรอบลายชายแนวลักษณะของทรงให้ออกมาถึงความโดดเด่น หรือกึ่งของความสวยงามครับ เป็นการทำงานในรูปแบบของงาน cut หรือกึ่งในลักษณะของผมชาย ที่อ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ Academy เอาแนวทางของงานตัดในแนวของ นะครับ Automatic Cut หรือเป็นแนวของ เค ที โอ นะครับมา apply มาดัดแปลง หรือนะครับมาใช้ในแนวของ fashion สวยนะครับหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ Academy ความหมายของอ๊อดก็คือการที่เราตัดในแนวของสวยหรูเก๋เท่นะเราเน้นลักษณะของขอบปลายชายแนวในกึ่งของซาลอนซาลอนนะครับผมหญิงการที่เราจะตัด cut หรือการตัดในแนวของผมชายเนี่ยเขาสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงให้เขามีเนื้อผมนิดนึงนะครับส่วน barber หรือกึ่งของซาลอนนะครับหรือเป็นลักษณะแนวของ barber เนี่ยจะมีความแตกต่างส่วนใหญ่ก็จะเน้นลักษณะของการขาวเลย อันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับในงาน cut หรืองานตัดในแนวของ เค ที โอ Academy เสร็จแล้วนะครับอ๊อดมาใช้หวีโซนของซิกด้านบางนะครับตั้งฉากหรือในกึ่งของ straight หรือวางลักษณะของงานเป็นเส้นตรง เพื่อไล่กรอบลายชายแนวในลักษณะกรอบของทรง หรือลักษณะของ crown area หรือ body หรือกรอบลายชายแนวลักษณะของทรง ให้ออกมาถึงความโดดเด่นนะครับหรือลักษณะของการวางจุด หรือลักษณะของการไล่ในลักษณะของสัดส่วนนะครับให้เขาออกมาได้กลมกลืน จะเห็นนะครับจอนที่เราคัดตัดแล้วนะครับสองก็คือการไล่ในลักษณะของหลังหู สาม ก็คือการเชื่อมต่อในลักษณะของท้ายทอย สี่ ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปีกซ้ายปีกขวานะครับทำลักษณะอย่างเดียวกัน เสร็จแล้วนะครับเรามาใช้เป็นหวีรองแล้วก็ใช้เป็นกรรไกรนะครับเป็น undercut หรือการไล่ในลักษณะของงานทรงในกึ่งของแนวของผมชาย การนำพาหรือการสร้างสรรค์หรือการจินตนาการเนี่ยขึ้นอยู่กับการออกแบบ บางท่านชอบต้องการด้านบนยาวนะครับ อาจจะเป็นกึ่งของ two block ก็คือไว้ลักษณะของโซนยาว บางท่านต้องการใช้ สั้นนะครับเป็นกึ่งลักษณะของเป็นอเมริกัน หรือเป็นแนวของลานบินที่ตั้งฉากออกมา อันนี้เป็นการ apply หรือเป็นการดัดแปลงที่หลาย ๆ ท่านนะครับที่มีสายแขนง หรือการทำงานสายวิชาชีพนี่ก็สามารถที่จะ apply หรือดัดแปลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาไล่กรอบลายชายแนวทุกสัดส่วนให้เขาออกมาได้กลมกลืน หรือลักษณะของความเด่นชัด หรือลักษณะของแนว hair freestyle ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับสมจิตดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy เอาแนวทางนะครับของงาน cut หรืองานตัดในแนวของผมชาย หรือ Hair for Men นะครับมาเผยแพร่มาแชร์ สี่ ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกคือ TikTok ช่องทางที่ สอง ก็คือ Facebook Live Everyday ช่องทางที่ สาม ก็คือ YouTube ช่องทางที่ สี่ ก็คือทาง Facebook Live Everyday นะครับหรือช่องทางที่ สี่ ก็คือทางช่องเรียวนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามานะครับก็ ลองศึกษาดูนะครับนะครับลองนะครับลองลองศึกษาลองดูแนวทางดูนะครับ ลองเอาหลักการดูว่าการทำงานของอ๊อดสมจิตดิษภักดีเนี่ยหรือ เค ที โอ Academy เนี่ยเราตัดหรือเรา cut หรือเราทำงานอย่างไรนะครับนะจาก point ลายแนวจุดต่างๆ เรามาเชื่อมต่อสุดท้ายเรามาดูเทคนิคของการ blow การไดการเป่าเซตการจัดทรงเพื่อให้ทรงหรือรูปแบบออกมาในลักษณะของความเด่น หรือกึ่งของความสวยงามครับ อันนี้ออสอยู่คนเดียวนะการถ่ายทำอาจจะไม่ไม่เรียบร้อยเท่าที่ควรก็ขออภัยนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใช้ตัว setting หรือครับหรือจัดเซตหรือจัดลักษณะจัดของทรง เพื่อให้ทรงหรือการดีไซน์ออกมาถึงความโดดเด่น หรือกึ่งของความสวยงามครับวันนี้ผมอ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ เค ที โอ Academy นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับยังนะครับยังติดตามในรายการเราอยู่นะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ให้นะครับหรือเป็นกำลังใจให้ออสและทีมงาน